สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนธันวาคมปี 2565 นะครับก็จะเหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือมี 12 ลัคนาราศีนะครับก็จะทายออกมาเป็น 12 คลิปนะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายนี้นะครับจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีดวงโดยภาพรวมของเดือนธันวาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูดวงชะตาของคนลัคนาราศีกันย์กันนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาปะปนกันนะครับเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับคือมันอาจจะเป็นลักษณะว่าต้องคิดถึงผู้อื่นมากนะครับต้องทำตาม ความต้องการของคนอื่นเยอะนะครับต้องทำแทนคนอื่นเยอะนะครับเรื่องของตัวเองธุระของตัวเองเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้จัดการเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะต้องไปยุ่งวุ่นวายธุระของคนอื่นเสียมากนะครับบางครั้งก็รู้สึกคล้อยตามความคิดของคนอื่นได้ง่ายนะครับไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากนักนะครับส่วนเรื่องดีสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะครับคือเดือนนี้มันจะมีโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จหลายๆอย่างเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็จะมีความสุขโดยรวมเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พอจะถ่วงดุลกับเรื่องที่ไม่ดีได้อยู่นะครับโดยภาพรวมแล้วผมมองว่าเรื่องที่ดีเนี่ยคือความสุขโดยรวมเนี่ยมันเยอะกว่าความทุกข์นะครับสำหรับเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกันย์นะครับเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะต้องยุ่งวุ่นวายเรื่องของงานและธุระของคนอื่นซะเยอะนะครับจะต้องลงไปทำแทนคนอื่นเยอะนะครับงานของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้มันสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ดีเรื่องของการงานนะครับถึงแม้ว่าจะต้องไปทำงานแทนคนอื่นเยอะเนี่ยหรือว่าต้องมาจัดการธุระของคนอื่นเยอะเนี่ยแต่ว่าคนลัคนาราศีกันย์ก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับและดูเหมือนว่าเดือนเนี่ยคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยก็จะให้ความสนับสนุนคนลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของการงานเนี่ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีกันย์นะครับดวงโดยภาพรวมเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเรียกว่าดีตลอดทั้งเดือนนะครับช่วงของวันที่1ถึงวันที่7ธันวาคมเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของว่าการเจรจาการสื่อสารการพบเพื่อนฝูงหรือว่าการเจอขุนหมู่มากเนี่ยสามารถนำโชคนำลาภทางด้านการเงินเข้ามาได้นะครับแต่มันอาจจะต้องมีการเสียเงินลงทุนไปก่อนสักเล็กน้อยนะครับคือเหมือนเสียออกไปก่อนแล้วก็ได้กลับมาในทีหลังอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนช่วงวันที่8ถึงวันที่31ธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกันย์เนี่ย ได้เงินมาค่อนข้างไวแล้วก็รวดเร็วนะครับการเงินเนี่ยจะมีความคล่องตัวสูงมากนะครับอีกทั้งคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยยังให้ความสนับสนุนเรื่องของการเงินแก่เจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเดือนเนี่ยจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยให้ความสนับสนุนหลายๆอย่างแก่คนลัคนาราศีกันย์นะครับรวมทั้งอาจจะมีได้โชคได้ลาภเนี่ยเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวด้วยนะครับในเดือนนี้หรืออาจจะเป็นโชคลาภในลักษณะว่ามีทรัพย์สินบางอย่างภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้ได้นะครับเช่นมีคอนโดหรือว่ามีบ้านให้เช่าแล้วก็ปล่อยเช่าออกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวอยู่บ้างในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับแต่ดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยคิดว่าคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็จะเอาชนะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเห็นว่ามีการปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีความคืบหน้าพัฒนาที่ดีนะครับจะมีความใกล้ชิดกับคนรักคู่ครองนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดกันเรื่องของการลงหลักปักฐานการสร้างครอบครัวให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ที่ยังโสดอยู่นะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสดีมากๆที่จะเจอคนดีๆนะครับเข้ามานะครับจะเป็นคนที่คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยรู้สึกว่าพึ่งพาได้นะครับคบกันแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตนะครับสามารถลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวด้วยกันได้นะครับถ้าได้คบกันเนี่ยก็จะคบกันแบบทนคบกันยาวนะครับแต่ว่าคนลัคนาราศีกันย์บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกคิดถึงเรื่องของความรักเยอะในเดือนนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำเรื่องอื่นๆได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตมากนะครับแค่มีสติเพิ่มขึ้นนะครับอย่าลุ่มหลงกับเรื่องของความรักมากนักจนเกินไปนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงประจำรายเดือนของเดือนธันวาคมปี 2565 นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ